มาครับ อยากได้รถดีๆ ผ่อนถูกๆนะครับ maintenance สบายๆนะครับ ต้องคันนี้เลย เจ้า Vios นะครับ คันขาวๆนวลๆคันนี้เลย รายละเอียดของเขาจะเป็นยังไง ไปชมกันเลย มาครับ คันนี้เป็นเจ้า Vios นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ตัว S นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ มาดูกันที่ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหน้านะครับ นี่โครเมียมตัดดำดูสวยงามนะครับ มีโครเมียมใสด้านบน มีโลโก้ให้สวยๆงามๆ อีกอย่างนะครับ มาดูรอบๆเลยนะครับ มาดูที่แม็กและยางนะครับ แม็กเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางแน่นๆนะครับ บอกเลยยางเป็น Bridgestone นะครับ ใช้ได้อีกนานๆนะครับ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับ มา มาดูด้านท้ายกันดีกว่านะครับ ด้านท้ายของเขาก็จะเป็นไฟนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวนะครับ นี่มีลิ้นคมๆนิดนึง ดูสวยงาม ดูสปอร์ตขึ้นมานะครับ เป็นตัว S นะครับ มาดูประตูท้ายนะครับ ก่อนที่จะไปดูด้านในนะครับนี่กว้างขวางโอ้โถนะครับ ขอให้ดูหัวน็อตหน่อยตากล้องจับหัวน็อตหน่อยนี่นะครับกับฝากระโปรงท้ายไม่มีทำสีนะครับ ใสๆนะครับ หัวน็อตไม่เคยขยับ แก้มซ้ายขวาดูนะครับ ใสๆดูยางอะไหล่สักนิดนึง นี่ยางอะไหล่เดิมอยู่ให้ครบนะครับ มาเดี๋ยวพาไปต่อด้านในกันดีกว่ามาครับตัว S ต้องบอกเลยนะครับ เป็น แอร์ดิจิตอลเลยนะครับ ปรับได้นะครับ มี push start ให้ด้วยนะครับ มีมัลติมีเดียให้ที่พวงมาลัยนะครับ เกียร์เกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือเป็นยังเป็น manual อยู่นะครับ แต่จะได้จอแอร์ดิจิตอลปุ่ม push start มัลติมีเดียให้นะครับ ดูนะครับ คอนโซลยังสวยนะครับดำนิ่มๆนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ บางรุ่นอาจจะเยิ้มแต่รุ่นนี้คันนี้ไม่มีเยิ้มแน่นอนนะครับ มาดูเบาะหนังนะครับ เบาะหนังจะเป็นนี่โลโก้ Vios ตรงรุ่นนะครับ เบาะเดิม เบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ ยังสวยใสไม่มีรอยแตกนะครับ มาดูด้านหลังกันดีกว่าว่าความกว้างของเขาเป็นไงป่ะมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ โอ้โหโอ้โหกว้างขวางครับ มีที่วางแก้วให้หนึ่งอันนะครับ อ่า นั่งได้สามท่านนะครับ ด้านหลังมีล็อกซีทสำหรับเด็กนะครับ อยู่ด้านบนเนาะ โอเค รายละเอียดรวมในตัวรถนะครับ ยังสวยใสนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาดีกว่า ว่าราคาเจ้าคันนี้เท่าไหร่ป่ะสำหรับราคาเจ้าคันนี้ครับ ตั้งอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อน้องหวีดเข้ามา มีโปรโมชั่นดีๆ เยอะนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามนะครับ บอกในคลิปไม่หมด วันนี้อยู่ที่ลิกออโต้คาร์เลยครับผม ใครสนใจก็ติดต่อน้องหวีดเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย